ร่วมกันญาติพี่น้อง มาร่วมกันทำ มีการรับศีล ถวายทานถวายผ้าป่า จุดประสงค์ก็เพื่อต้องการอุทิศให้ โยมทองบุญกลม ผู้ได้ฌาปนกิจไปครบร้อยวันวันนี้ สิ่งที่จะเป็นบุญให้ ตามหลักที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ก็สามทางด้วยกัน หนึ่งต้องถวายทาน สองต้องรักษาศีล สามต้องสวดมนต์เจริญภาวนา โยมกับพระสวดให้แทนส่วนหนึ่ง โยมนั่งฟังก็เป็นการเจริญภาวนา นั่นตามประเพณีนิยมเมื่อบุคคลผู้เดียวที่เรารักล่วงลับไปแล้ว ก็ต้องทำบุญให้ดังที่พระท่านจะสวด อายัญจะโขทักขินาทินาสังฆัมหิสุปฏิทิตา โยมฟังก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรหรอก ก็แปลไว้ก่อนสวด พุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลผู้ล่วงลับไปแล้ว ลาลับจากพวกเราไปแล้ว ถ้าจะฝากบุญให้ถึง บุคคลผู้ที่เรารักมีโยมทองเป็นต้น ก็ต้องฝากพระไว้ เรียกว่าสังฆัมหิสุปฏิทิตา แปลว่าฝากพระสงฆ์ไปให้ โยมทองหมดโอกาสได้นั่งกินข้าวกับเรา จากครอบครัวไปแล้ว ไม่มีวันคืนเผาไปแล้วด้วย ก็ได้ทอดผ้าป่า แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์เก้ารูป แต่ละรูปมีความสำคัญทั้งนั้น องค์นี้ก็บิณฑบาตประจำไม่ขาดหลวงพี่ต้อม องค์ที่กำลังถ่ายรูปนี่ก็ประโยคแปด แปดประโยค ผู้แปดองค์ที่สี่ คนที่องค์ที่สี่นั้นเป็นน้องเรียนทำแปดประโยคเหมือนกัน องค์ต่อไปนั่นก็
เจ็ดเดี๋ยวเจ็ดเดี๋ยวเจ็ด
องค์ที่ห้าประโยคเจ็ดประโยคเจ็ดประโยคปีหน้าสอบประโยคแปด เรียกว่าสำคัญทั้งนั้น องค์ท้ายสุดนั้นก็ยิ่งสำคัญใหญ่ ดีได้มาบวชก่อน เป็นทหาร เรียกว่าเป็นทหารรักษาพระองค์ เป็นเณรพระป่านี่แหละ ถ้าในหลวงเสด็จเจ้าเสด็จท่านเป็นหน่วยพยาบาล ต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ตามเสด็จไปด้วย โชคดีที่ลามาบวชก่อนทำอะไรก็ไปอยู่เขมรนั่นแหละ นั้นท่านก็มาเรียนบวชก็สบายมาเรียนทุกวัน ฉะนั้นผ้าป่าที่โยมถวายเนี่ยถือว่าถวายแก่พระ